ช่อนครับโอ้ยใส่งาม
ได้แล้ววะ
ได้ละ ยังบ่วะ
โอ้เดือดแล้วสีแกนการละ
โอ้มาอยู่ โอ้ยอยู่
โอ้ยสิกัดขาดละ
โอ้
กัด
หุยอยู่
ครับสวัสดีตอนเช้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องออกมา ยามเบ็ด ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืน เราได้ยามไปรอบหนึ่งนะครับ ได้สามโตปลาไหลหนึ่งปลาช่อนสองมาลุ้นนำกันช่วงเช้าอีกรอบนะครับพี่น้อง สิหมานบ่หมานหรือจั่งใดมาลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง
ชาหมานบ่น้อรอบเช้านี่
ว่าตายกับรถที่สองแล้ว
อ่าพี่น้อง ยามเบ็ดยามเบ็ด
ถ้าดี
ฮะ
ถ้าดีมันนี่ เอาอยู่ไหม
อู้
นี่คือเอียงไว้สิวะ
บ่เด้
เห็นปะ
เสียกยังบ่ตึง บ่มีหินตึงเลยวะ
ใส่ท่านี่ปะ
น้ำขึ้นบ่
โอ้ตัวนี้คือพันครับเราตรงนี้
ฮะ
ตัวนี้ตึงเกียร์เลย
ตึงเปี้ย อู้หูล่ะ อยู่เนาะ
จับเลย
โอ้บ่บ่เป็นตาอยู่
อ่าอยู่เลยเที่ยวแน่น เอ๊ะอู้บ่อยู่วะ
มีโตเซยวะ พี่ หลุด ถ้ามันยามจะมาขึ้นนี่
ใจการ
มีโตเซยแถวนี้ก็ได้ สีหลังแรกผ่านไป มีดึงครับพี่น้อง โอ้อยู่ Yeah. ใส่มีแต่ในป่าในดงพี่น้องเอ้ย อุ้ย อยู่ครับ โอ้โห มาแล้ว สวยงาม ช่อนเขาไม่กินเลยวะ แต้มแรกครับพี่น้องแต้มแรกเช้านี้ จังๆ
อยู่ไส
จับเต็มคำเต็มคำ ช้อน
โอ้ยข่อยเหี่ยวบ่หลอน
ทางนี้คือเลย น้ำมันใสดี
เดี๋ยวมาขึ้นว่านอนอยู่เดี๋ยวมาขึ้นมันบ่เนี่ยนอนได้ปะ ลองเปลี่ยน ฝาดหัวไว้มาขึ้น ว่าบ่ล่ะ
อยู่วะ โอ้ดึงวะพัน หลุดวะ อุ้ยอยู่ บ่คอ <laughs> มาแล้วครับแต้มที่สองนึกว่ามันหลุดไปละ สอง หลังใน หลังในป่า หลังนี้ก็จม โอ้ดึง อยู่บนน้อนี่ ทางไหนวะ โอ้ไหลไหล โอ้ ไหลครับแต้มนี่ไหล
ได้แล้ววะ
ได้ละ ยังบ่วะ
โอ้เดือได้สีแกงปลาละ
อ่า
จะมาขึ้น
ไหล ยังสดสดอยู่ ทรงมุนมุนบ่ ทรงต่ำๆนี่หลังนี่ ทรงคือวะ ของแท้เลยนี่ เฮ้ย อยู่อยู่ ช่อนครับโอ้ยใส่งาม โอ้มันหมาจังสินี่หว่า ไม่ หึ นี่ก็ตึงอีกแล้ว ตึงเปี้ยเอื้อนตัวนี้ ภาพเสียง อยู่ว่ะ โอ้มาอยู่ โอ้ยอยู่
โอ้ยถึงกัดขาดล่ะ
โอ้
ยังกัดมันวะ เด็กเครื่องตัว
มีทอนมีทอน
จะนายจิตนายใจเลยห้ามเด้อ
นี่พี่น้อง เฮ้ย
ยังกัดบ่ห้อยยังห้อยป่าบ่ห้อยยังเต้าบ่
ห้อยยังขับขนมันหรือบักช่อนไงบ่ ช่อนใหญ่กินช่อนเล็ก จุกกู้จุกกู้ หุยอยู่ หวานเจี๊ยบ
มันเก่ามาดีไม่ใช่พืชตัวนี้
<laughs> เรียงหลังเลยวะโอ้โห มันซีนี่เอง โอ้ เฮ้ยหลังนี้ก็ลงต่ำเด้อ
ครับสรุปยอดนะครับ เสาร์นี้ก็ได้พอสมควร
ไม่สองหลังตัวนี้
ส่วนมากก็เป็นปลาช่อน ได้ปลาไหลลงมาตัวหนึ่ง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เฮาสิพาไปเฮ็ดหยัง ไปไส หาอยู่หากินแบบใด อันนี้ เฮาก็ได้ทำการอยู่ประเทศไต้หวันนะครับ หาอยู่หากินฉบับอีสานบ้านเฮา บ่ว่าจะเป็นใส่เบ็ด
ร้อนร้อน
หว่านแห ตกปลา เอาทุกแนว ดักหนู แต่บ่
สี่โต๊ะ
เฮ็ดสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ
ตัวโยนติดบ่เลย
หัวขาด
กฎหมายบ้านเขาก็ค่อนข้างจะแรง
ตัดเกินได้หนึ่ง
ไว้ลุ้นนำกัน โอกาสหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
ว่าถือว่ามันหลายหลังเอ้ยมันหลุดเบิด